สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงณมณฑลพิธีท้องสนามหลวงได้เสร็จสิ้นลงแล้วค่ะ ร้อยเอกนายแพทย์ยงยุทธมยลาภผู้บรรยายภาคภาษาอังกฤษคุณเหมือนฝันประสานพาณิชย์ดิฉันช่อฟ้าเหล่าอารยะผู้บรรยายภาคภาษาไทยและทีมงานโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมช่วงนี้ขอเชิญรับชมรายการปกติของทางสถานีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
การุณล้ำนำอุดมร่มเย็นราชสร้างโอกาสชาติกว้างไกลสืบไพศาลป่ารักน้ำราชดำริผลิดอกบาน ยั่งยืนนานศิลปาชีพประทีปชน พระปรีชาปกรักษาทรัพยากร ห่วงอาทรเหล่าราษฎรทุกแห่งหนเทิดพระพันปีหลวงมิ่งดวงกมลชัยมงคลสถิตพระองค์ทรงพระเจริญเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้าคณะกรรมการผู้บริหารและพนักงานการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยและบริษัทในกลุ่มกฟผ.
เฉลิมชน พระพันปี ศรีสยาม เย็นทุกยาม ใต้ร่มฉัตร นิรัตติใส อิ่มไออุ่น พระเมตตา ประชาไทย ราษฎร์ร่วมใจ เทิดพระองค์ ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า คณะกรรมการ ผู้บริหาร และพนักงาน ธนาคารกรุงไทยจำกัด มหาชน ผจงจานผสานใจ ไทยทั่วล่า พักศรัทธา พระพันปี ศรีสยาม ถวายชัย เฉลิมชน มงคลงาม ราชทุกนาม เทิดแม่ฟ้า มหาเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า คณะผู้บริหาร ข้าราชการ พนักงานราชการ และเจ้าหน้าที่ สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด สำนักงานปปส.กระทรวงยุติธรรม
ปณิธานพระดั่งแสงแห่งประทีป ศิลปาชีพก้องประกิตพิสิทธิผล พระพันปีเกริกเกียรติซองก้องสกล เฉลิมชนราชร่วมใจถวายพระพร ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้าคณะกรรมการผู้บริหารและพนักงานกลุ่มตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย
ผิวหน้าเรายังทาครีม เซรั่ม มาสก์ดูแลเป็นประจำ ผิวใต้วงแขนล่ะ ใหม่ Nivea Derma Control Defense ช่วยฟื้นบำรุงผิวใต้วงแขนด้วยไมโครไฮยาลูรอนและวิตามิน ให้วงแขนดูกระชับ ดูกระจ่างใสใน ห้า วัน Nivea is for skin.
งานเยอะ ถ้าต้องไปจัดการเรื่องไฟฟ้าเนี่ยรายได้หายแน่ แต่ไม่ยุ่งยาก ไว ไม่เสียเวลา แค่คลิกก็ครบจบทุกเรื่องไฟฟ้า เอ็ม อี เอ e-Service การไฟฟ้านครหลวงในมือคุณ
รังแคเหรอ ไม่เคยกลัว เพราะผมใช้แชมพูยอดขายอันดับหนึ่งสำหรับหนังศีรษะผู้ชาย ใหม่ Clear Men ด้วย Power Factor พลังช่วยขจัดรังแค มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ช่วยสยบรังแค จะเป็นที่หนึ่ง Clear Men
ธนาคารออมสิน เป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม